ดู All New เชฟ เอ็ม วาย สิบเก้า นะครับ All New เชฟ หกเกียร์รุ่นสุดท้ายนะฮะ เต็บหลังถนนควันเทาๆนะครับคันนี้เครื่อง สองพันห้า เทอร์โบแปรผันนะฮะเรามาดูกันนะฮะออปชั่นที่ได้นะครับ เร่งตึงๆนะคันเร่งดีแม็กนะ รถเดิมๆนะครับทำแค่ท่อมานะ remap เพียวๆนะครับ ดูแรงม้าก่อนจูนหลังจูนนะฮะนี่จะเป็นแรงม้าที่ล้อนะ ก่อนจูนร้อยหกสิบสี่นะครับคอห้าร้อยนะฮะ หลังจูนสองร้อยสี่สิบคอหกร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับก่อนจูนหลังจูนนะแตกต่างชัดเจนนะฮะ นี่หลังถนนนะฮะควันเทาๆนะครับ